สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาตอนนี้ ต้องบอกว่ากลับมาร้อนระอุอีกครั้งนะครับ แล้วครั้งนี้เนี่ยอาจจะบานปลายไปถึงขั้นเป็นความขัดแย้งทางการทูตครั้งใหญ่เลยก็ได้ ต้นตอของเรื่องทั้งหมด มันอยู่ที่เอกสารฉบับเดียวครับ ที่ชื่อว่า MOU 43 วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเลยว่า เอ๊ะ มันคืออะไรกันแน่ แล้วทำไมมันถึงกลายเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้ได้ ใช่แล้วครับ ศูนย์กลางของความขัดแย้งที่ว่าเนี่ย มันก็วนเวียนอยู่ที่ข้อตกลงฉบับเดียวนี้แหละครับ ที่มีอายุกว่า 24 ปีแล้ว แล้วตอนนี้โอ้โห มันกำลังสร้างแรงเสียดทานระหว่างสองประเทศอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลย และสถานการณ์ตอนนี้นะครับต้องบอกว่าตึงเครียดมาก เพราะว่าจุดยืนของทั้งสองฝ่ายนี่ต่างกันแบบสุดขั้วเลย คือฝั่งไทยเราเนี่ยกำลังคิดคิดอยู่ว่าจะยกเลิกข้อตกลงนี้ดีไหม แต่ทางกัมพูชาก็ยืนกรานเสียงแข็งเลยว่าเฮ้ยทำแบบนั้นไม่ได้นะ ซึ่งนี่ก็ครับคือปมขัดแย้งหลักที่เรากำลังเผชิญกันอยู่ตอนนี้ ทีนี้คำถามก็คือ แล้วไอ้เจ้า MOU 43 ที่ว่าเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ เพื่อที่จะเข้าใจเรื่องทั้งหมดนะครับ เราต้องย้อนกลับไปดูที่ต้นตอของมันกันก่อน โอเค ถ้าจะว่ากันแบบเป็นทางการเลยนะครับ MOU 43 เนี่ยมันก็คือบันทึกความเข้าใจที่ไทยกับกัมพูชาทำร่วมกันไว้ตั้งแต่ปี 2543 จุดประสงค์หลักๆ เลยก็คือ เพื่อใช้เป็นกรอบทางเทคนิคในการสำรวจแล้วก็ปักปันเขตแดนทางบก ให้มันชัดเจนไปเลยว่าจะเอาตามนี้ แต่ถ้าจะให้พูดแบบเข้าใจง่ายๆเลยนะ MOU 43 เนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นคู่มือ หรือจะเรียกว่าเป็นกฎกติกากลางก็ได้ครับ ที่ทั้งสองประเทศตกลงกัน ว่าจะใช้เจ้านี่แหละ ในการลากเส้นแบ่งเขตแดนบนแผนที่ร่วมกัน ก็เพื่อที่จะได้ไม่มีปัญหาตามมาทีหลังนั่นเอง เอาละครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกกันอีกหน่อยดีกว่า ว่าทำไมทั้งสองประเทศถึงมีมุมมองที่ต่างกันได้ขนาดนี้ เหตุผลของแต่ละฝั่งคืออะไรกันแน่ เราไปฟังกันเลยครับ มาดูทางฝั่งไทยเราก่อนนะครับ ทางเราให้เหตุผลว่า เฮ้ย ปัญหาเนี้ยมันสะสมมานานมากแล้วนะ กว่า 20 ปีแล้ว แล้วก็มีการกล่าวหาด้วยว่าทางกัมพูชาเนี่ยละเมิดข้อตกลงมาแล้วหลายครั้งหลายหน จนตอนนี้ฝ่ายบริหารก็เลยกำลังพิจารณาเรื่องนี้อย่างจริงจังเลย ถึงขั้นที่ว่ามีการโยนหินถามทางเรื่องการทำประชามติ เพื่อถามความเห็นคนทั้งประเทศเลยทีเดียวครับ แต่แน่นอนครับ ทางฝั่งกัมพูชาก็สวนกลับมาทันควันเลยว่า เดี๋ยวก่อน MOU ฉบับนี้เนี่ยมันเป็นข้อตกลงของสองฝ่ายนะ ไม่ใช่จะมาคิดยกเลิกเอาเองฝ่ายเดียวได้ พร้อมกับเตือนกลับมาด้วยนะครับว่า ถ้าไทยยังดึงดันที่จะทำแบบนี้ อาจจะต้องเจอกับปัญหาทางการทูตแล้วก็ข้อพิพาทที่มันรุนแรงกว่าเดิมนะ แล้วในขณะที่เรื่องทางการทูตกำลังตึงเครียดกันอยู่นะครับ คำถามก็คือ แล้วฝ่ายความมั่นคงของไทยล่ะ เขาเตรียมพร้อมรับมือกับเรื่องนี้ยังไงบ้าง เราไปดูแผนของพวกเขากันหน่อยครับ คือต้องบอกว่าไม่ว่าสถานะของ MOU มันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ กองทัพเขามีแผนเตรียมพร้อมเอาไว้แล้ว เริ่มตั้งแต่ 1 เลยคือการสำรวจพื้นที่เสี่ยง ตรงไหนที่ลักลอบข้ามแดนกันบ่อยๆ 2 คือการติดตั้งรั้วของจริงเลย รั้วถาวร แล้วก็มีระบบอิเล็กทรอนิกส์อย่างกล้องวงจรปิดด้วย แล้วก็ 3 คือมาตรการเฉพาะหน้า อย่างเช่นการใช้ลวดหนามหลายๆ ชั้น แล้วก็เพิ่มเส้นทางลาดตระเวนให้มันเข้มข้นขึ้นกว่าเดิม เอาล่ะครับ มาถึงคำถามสำคัญที่ผมว่าหลายคนอยากรู้ที่สุดเลยก็คือ ถ้าสุดท้ายแล้วไทยตัดสินใจยกเลิก MOU นี้จริง ๆ มันจะเกิดอะไรขึ้นตามมา เราลองมาดูผลกระทบที่อาจจะตามมาเป็นลูกโซ่กันครับ ผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นเนี่ยมันมีหลายด้านมากๆ เลยครับ เริ่มจากด้านการทูตก่อนเลย ก็อาจจะมีการประท้วงอย่างเป็นทางการ มีการตอบโต้ทางเศรษฐกิจ หรือหนักสุดก็คือการปิดจุดผ่านแดนไปเลย ส่วนในทางกฎหมายระหว่างประเทศ โอ้โห อันนี้ก็จะซับซ้อนมาก อาจจะต้องมีการตีความ ต้องเจรจา หรือหาคนกลางมาไกล่เกลี่ยกันวุ่นวายเลย แต่ที่น่าเป็นห่วงที่สุดนะครับ ก็คือผลกระทบต่อความมั่นคงในพื้นที่ ต่อคนในชุมชนชายแดน ทั้งเรื่องการค้าขายแล้วก็การเดินทางไปมาหาสู่กันของแรงงาน ทีนี้แล้วเราต้องจับตาดูอะไรเป็นพิเศษ ถึงจะพอเดาทิศทางได้ว่าเรื่องนี้มันจะไปจบลงยังไง มาดูกันครับว่าจุดเปลี่ยนสำคัญๆ มันอยู่ตรงไหนบ้าง โอเค นี่คือสิ่งที่เราต้องจับตาดูกันแบบใกล้ชิดเลยนะครับ อย่างแรกเลยคือการตัดสินใจอย่างเป็นทางการจากสำนักนายก ว่าจะเอายังไง จะยกเลิกหรือจะทำประชามติ ต่อมาก็คือมติของคณะรัฐมนตรีหรือ ครม. ที่จะออกมาเปลี่ยนแปลงสถานะของ MOU 43 แล้วก็ต้องดูท่าทีการตอบสนองทางการทูตจากฝั่งกัมพูชาด้วย ว่าเขาจะทำยังไง จะไปร้องเรียนอาเซียนไหม และที่สำคัญที่สุดเลยครับ คือการลงมือทำจริง ๆ ในพื้นที่ อย่างเช่น การเริ่มก่อสร้างรั้ว หรือการปิดชายแดน เพราะนั่นแหละครับจะเป็นสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดเลยว่า สถานการณ์กำลังจะไปในทิศทางไหน ถ้าจะให้สรุปง่ายๆ ณ วันนี้นะครับ คือ MOU 43 เนี่ยมันยังไม่ได้ถูกยกเลิกอย่างเป็นทางการนะครับ ทุกอย่างยังเหมือนเดิม แล้วอนาคตของมันจะเป็นยังไงต่อไป ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของฝ่ายบริหารของไทยเท่านั้นเลยครับ และสุดท้ายนี้ เรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มันเป็นแค่ความขัดแย้งเรื่องเอกสารทางเทคนิคธรรมดาธรรมดาฉบับหนึ่ง หรือว่ามันกำลังจะกลายเป็นชนวนของความขัดแย้งระหว่างประเทศครั้งใหม่กันแน่ นี่คือคำถามที่เราต้องหาคำตอบ แล้วก็ต้องจับตาดูกันต่อไปแบบห้ามกระพริบตาเลยครับ